ไม่งานมัน
ไป แน่มั่ง ผู้รับเหมา อาจสิเข้ามานะเฮ็ดแผงโซลาร์เซลล์
พังใช่ปะ
พังหมดแนบ
อยู่ขึ้นขึ้น
หักหมดพังหมด ผู้รับเหมาอาจสิมาอยู่มั้ง เฮ็ดแผงโซลาร์เซลล์นี่ล่ะ เออเบิ่งบ่พวกรถตู้ ว่านมาแปดคน ว่ามื้อนี้มื้อนี้สิมาบ่แต่เรายังบ่แน่ใจเลย
โอเคมาแล้ววะ
ฮะ
โอเคเข้ามาแล้ววะ
บ่เห็นเลย
อ้าว
ผมผมเห็นคันหนึ่งแล่นเข้ามาผมว่าแต่มันแม่นผมเปิดประตู
ตัวกันจน
เออผมเปิดประตูไปถ่าเอาแล่นเลย แล่นกายโรงงานไปอ้าว มันจังไดวะเส้นรถเส้นคันสีเหลืองๆ ก็เลยปิดประตูก็เลยว่าเอ้า หรือว่ามันแม่นแต่ว่าไปหาหม่องจอดนอนบ่บ่คิดว่า บ่เห็นเลย <laughs> บ่เห็นเลยบัดนี้เลยโอ้ยมันบ่มาแล้วแหล้วเนาะ ตัวกันแล้วแล้วบ่ ตัวนี้บ่ออกบ่
อ๋อตัวค่อยจับ
เนาะกลับข้าง
ตั้งมีดในมีดกินหน่อยก็
บ่มี ก็บ่
กินหน่อย นานได้
คนมัน
บริหยอดน้ำมันได้เสีย <laughs> ที่กันนี้
คนรับคม ทำไม ครับ รับข้าง ข้างเก่า